สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าความชอบธรรม วันนี้เสนอเป็นตอนที่2ครับ ท่านผู้ชมครับ เมื่อจะพูดถึงความชอบธรรม ของ312สสและสว ซึ่งถูกศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่าการแก้ไขเพิ่มเติมว่าด้วยที่มาของสว เป็นการกระทำเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศ โดยไม่ใช่วิถีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญอันเป็นการฝ่าฝืนมาตรา 68 กันแล้ว เริ่มต้นทีเดียวก็ต้องดูว่าการกระทำของสสและสว มีบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญรองรับหรือไม่ ซึ่งจะเห็นได้ว่า กระบวนการตั้งแต่เข้าชื่อเสนอร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม การพิจารณาในวาระที่1ขั้นรับหลักการ การพิจารณาของกรรมาธิการในขั้นแปรยติ การพิจารณาเรียงลำดับมาตราในวาระที่2รวมทั้งการลงมติให้ความเห็นชอบในวาระที่3ล้วนเป็นการดำเนินการตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา 291 วงเล็บ 1 ถึงวงเล็บ 7 ทุกประการ โดยไม่มีขาดตกบกพร่อง หรือว่าล่วงล้ำออกไป จนในที่สุดเมื่อลงมติให้ความเห็นชอบในวาระที่3แล้ว ก็ถือว่าเป็นอันสิ้นสุดการปฏิบัติหน้าที่ของ 312 สสและสวแล้วโดยสมบูรณ์ ซึ่งการดำเนินการตามรัฐธรรมนูญมาตรา 291 วงเล็บ 1 ถึงวงเล็บ 7 ดังกล่าวจนเสร็จสิ้นกระบวนการนั้น ก็เป็นไปตามเงื่อนไข ที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา 136 วงเล็บ 16 ที่ว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญตามมาตรา 291 ต้องกระทำในที่ประชุมรัฐสภา ท่านผู้ชมครับ เพียงแค่นี้ก็สามารถยืนยันได้แล้วว่าการกระทำของ 312 สสและสวในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญว่าด้วยที่มาของสวนั้น มีความชอบธรรมอย่างที่สุด และเป็นไปตามเงื่อนไขที่ได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ จนไม่มีใครสามารถที่จะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องร้อง หรือยื่นให้องค์กรใดเข้ามาตรวจสอบการกระทำในทางใดๆได้ ส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่ง เราก็ต้องดูความชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ของม็อบประชาธิปัตย์ หรือกปปส.และความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ และสุดท้ายที่จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องกล่าวถึงก็คือความชอบด้วยประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของสวสรรหา ที่ศาลรัฐธรรมนูญให้การปกป้องราวกับไข่ในหิน จนถึงขนาดยกขึ้นมาข่มสวเลือกตั้ง ที่ถูกมองว่าเป็นเพียงสภาเครือญาติและสภาผัวเมีย ท่านผู้ชมครับ ในส่วนของความชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา 2 ของคณะรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีนั้น ต้องถือว่ามีความชอบธรรมตั้งแต่ที่มา คือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่ได้รับเลือกด้วยคะแนนเสียงเกินกว่ากึ่งหนึ่งในการประชุมโดยเปิดเผยของสภาผู้แทนราษฎร ต่อจากนั้น ประธานสภาผู้แทนราษฎร นำรายชื่อขึ้นกราบบังคมทูลเพื่อทรงมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี เสร็จแล้วนายกรัฐมนตรีก็นำรายชื่อรัฐมนตรีจำนวนไม่เกิน 35 คน ขึ้นกราบบังคมทูลเพื่อทรงแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรี ต่อจากนั้นนายกรัฐมนตรีก็นำรัฐมนตรีทั้งคณะเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ เสร็จแล้วก็แถลงนโยบายต่อรัฐสภาภายใน 15 วัน นับแต่วันที่เข้ารับหน้าที่ จึงถือว่ามีความชอบธรรมโดยสมบูรณ์ ตั้งแต่ที่มา องค์ประกอบและอำนาจหน้าที่ และในระหว่างที่ทำการบริหารราชการแผ่นดินนั้น ก็ถูกตรวจสอบถอดถอนตลอดเวลา ทั้งในสภาและนอกสภา ในสภาก็ถูกตรวจสอบโดยการตั้งกระทู้ถาม การเสนอยติ การชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการ รวมถึงเรื่องการเสนอกฎหมาย ตรวจสอบโดยการเปิดเผย โดยการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ และได้ผ่านความไว้วางใจมาเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2556 โดยได้คะแนนเสียงไว้วางใจถึง 297 เสียง ในขณะที่คะแนนเสียงไม่ไว้วางใจมีแค่ 134 เสียง ส่วนการตรวจสอบนอกสภานั้นก็ถูกตรวจสอบเริ่มตั้งแต่กกต.คณะกรรมการการเลือกตั้ง ทั้งในระหว่างและหลังการเลือกตั้ง ถูกตรวจสอบโดยคณะกรรมการปปช.
คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติก็ยังเคยตรวจสอบ ผู้ตรวจการแผ่นดิน ซึ่งไม่ควรจะเกี่ยวข้องอะไรเลย ก็ยังเคยมีหนังสือเรียกนายกรัฐมนตรีไปชี้แจงภายใน 30 วัน ตามที่มีผู้ร้องว่า ตั้งรัฐมนตรีโดยไม่คำนึงถึงหลักจริยธรรม รวมทั้งอีกสารพัดม็อบที่ต่อต้านรัฐบาลมาตลอด ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าคณะรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรมีความชอบธรรมโดยสมบูรณ์ ทั้งในเรื่องที่มา องค์ประกอบอำนาจหน้าที่ และการตรวจสอบถอดถอน ซึ่งเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา 2 ที่บัญญัติว่าประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขทุกประการ ส่วนม็อบประชาธิปัตย์ที่ออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลตั้งแต่การชุมนุมที่สถานีรถไฟสามเสน จนกลายเป็นม็อบกปปส.นั้น หมดความชอบธรรม ตั้งแต่ที่หัวหน้าม็อบและอีก9 สส.ลาออกจากสส.มาเคลื่อนไหวนำม็อบอย่างเต็มตัวแล้ว เพราะทันทีที่ลาออกจากสส.แล้วมานำม็อบ แสดงว่าพวกนั้นปฏิเสธการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขไปแล้ว แล้วยังจะมีความชอบธรรมใดๆหลงเหลืออยู่อีกหรือ ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าความชอบธรรมในตอนที่2ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ